ซัมซุงเลย
มันสูงคือหยัง
เอาหน่อไม้อันไผ่
มันใบใหญ่ๆ
ให้ไผบานบ่
หวานนั่นเด้
แม่น
ที่ขุดอะไรบ่
แม่นคล้ายๆ ตัวนั้นหน่อไม้บง
โอ้ย
หน่อไม้บงเออ
แฟนเบิดอาชีพ อ๋อพอได้เลี้ยงสืบเกือบเล็กนัว
โดย
แม่น
จะบ่เฮ็ดบ่หายังบ่ได้
ไปลุยขึ้นมันนาขึ้นหยัง ขึ้นพื้น
ขึ้นพื้นนี่ไส
อยู่สวนเขานี่แหละอยู่น้องเตาคนบอลก็เจ้าเบิกใหม่
แม่นนั่นแหละนี่หมากขาวมันนี่
น้อยว่าจะเอาอันนี้แหละมาเห็ดไปที่ว่าพอบังแน่ว่ะ
ฮะ
ที่เราจะเอา
ตะกี้น่ะบ่
โดย
โอ้
เออบัดนี้เลยงามเลยบัดนี้
ได้งามเลยบัดนี้
โอ้
งามแล้ว
ที่ได้ก็ยาวว่างามก็ตามว่าสิเห็ดไปที่ว่าพอบังเด้
พอมันมีไม้พนักบังแน่เนาะ
แม่น แต่ว่าสมมติว่ามีหยังแปลว่าเขาลบประทันเด้ หมูขึ้นหอดเขาก่อนเลยบัดนี้อันนี้เพื่อหมูขึ้นหอดสมมติไว้
แม่น เพื่อหมู่บืดมืออย่างแน่เนาะ
โดย
เขาก็แล่นเขาในเฮือนน่ะบัดนี้ <laughs> เออ
บ่ได้มาแต่โดนแดแถวนี้ หมักถั่วแห่ไปตู้ก็จนห่าวเนาะ อ๋อตัวพูดเมื่อวานไม่สวน ห่าวหมดแล้วนี่หมักอ้อนบ่มีได้ ขายบุรีแล้วลก โอ้มาบัดนี้สีเฮือนสีซาน โดยสบายดีตู้
โดนเราบ่เห็นเนาะ
ล้นดาวเวน งามแท้บาทนี่ อ่านมาจนจำบ่ได้เนาะ
โดย
<laughs> แม้แต่ว่ามาจำบ่ได้เลยเนาะเจ้าของเฮือนก็จำบ่ได้ได้นี่ <laughs> ยังน้ำมันประตูนะ
โดยมันนั่นสวนอยู่ในหันแล้ว
ส่วนไหน
อันสวนบอลเด็กหน่อยไปปลูกหันน่ะ
โอ้เพิ่นให้ผ่านให้ได้บ่นี่
อันต้องมันเศษเรือเลยเพิ่นบ่เอาเพิ่นปะ มันขายบ่ดี
เนี่ยชุมเจ้าได้ผ่าน
โดยเดี๋ยวสิไปหาลำอยู่มาขอได้เพิ่น
โอ้โดย ยังเฮ็ดยังเลยนะฮด
หมดอันนี้น่ะมาแปะเลย
ฝนไม่ได้ตกว่า3 คืนนี่
ตกหน่อยเดียวปลอกแปะปลอกแปะ
มาบัดนี้เนาะ ครบเซฟ มีตู้สี งามงาม ทาสีเฮือนสีซานว่าเอิ้นสีหยังก่อนสีแบบบานเย็นว่ะ <laughs> สี
สีไข่บ่สีหยังถ้าสีแม่นไข่แท้ก็บ่แม่นหั้นนะ
โดยมันสีไข่มันแบบคล้ายๆสีแบบ เย็นๆเนาะ โอ้หมกแปบ
แขกก็ยังขางเดียวนี่แล้วตอนนี้ก็มันตายหมด
เป็นตลอดนะตู้เนาะ
โดยนี่ฮะกระชิพื้นกันอีกนี่ มันหมดจืดลำมัน
โดยไปเด็กๆไปโรงเรียนบ่
โดย แล้วก็อัน มันจืดตามอันนี้มันไตตามเครือมัน
นั่นมันลั่นเครือบ่
มันบัดก็เลื้องเลยบัด มันจืดหมดจืดหมดดำๆนะเดี๋ยวคือหมดงามนะ
หมดคันบ่
แม่นจืดไปจืดมาเป็นเพีย
โดย ออกถั่วแห้นี่ไปขายบ่ได้เลยปล่อยมันห่าวเลย
ปล่อยเอา
<laughs>
หากาจำหากาอนามัยว่านี่มันโป่งใหม่วะ
โดย
แนมมาแนมแต่ไกลเห็นนะเฮือนตัวเองเห็นแต่หลังคา
แม่นะเขาต้องเอาออกมันบัง
โดย
เดี๋ยวเขาไปปลูกฟังพุ่นตู้ไอ้บัดนี้ปีหน้า
แนมมาเห็นแต่นี่ อันใดก็
หน้าบ้านเนี่ยบ่ปลูกเขาปลูกหลังบ้านพุ่นบัดนี้ปีหน้า
โดย
แบบว่ามันหนาเฮือนเขาเนี่ยมันหก
แม่นแต่ว่านั่นก็จะปลูกบังลมแนมไปทางใดเป็นจนเปิง
<laughs>
ปลูกบังลมวะ บ่มีห่ม
แต่ก็ได้อยู่สำนี่เอามันบ่ได้ใหญ่ตลอดเด้มันยังสิ
โดย
กลนออกได้เด้พวกต้นนี้มันบ่คือต้นอื่น
โดย
หลังบ้านมีต้นยังตุ
จังว่าแล้ว
บ่ได้มาเยี่ยมแต่เฮิงได้กินข้าวกินน้ำกับหยังมานี่
ยังแกงหน่อไม้แต่เก่าแต่วานนี่
แกงหน่อไม้
โดย
โอ้
หมดเจ้าจัก
โอ้ยใส่ตัวบ่ได้เป็นแกงหน่อไม้ได้นี่
น้ำต้มปลา
<laughs>
ใจละหม้อไอ้หน่อยเมียนแล้วยังเรือบ่ไหล
โอ
หน่อ้ไม้ในก้อนี่แหละ
มันเป็นอ้ออะไร
โดยสองสามเทื่อได้กิน แต่ว่าบ่ต้องรับ
จ้าเอ สวัสดีน้อยโดย
ไปสิ
จำกันบ่ได้แล้วนี่เนาะ โอ้ห้องน้ำกระทาสี
โดยทาเองนะ
ทาเองบ่นี่
โดย
สีเดียวกันเลยบัดนี่ งามน้อยๆเนาะ เพื่อนงามบัดนี่เนาะ กักไอ้น้อยขึ้นมานอนอยู่พี่เด้อบ่
นอนแล้วเทื่อหนึ่งแล้ววันนี้ทาสี ติดกะโหลลงมานอนโตกยมจะใหญ่ขึ้นไหม
ยังไม่ใหญ่ขึ้นอยู่ โอ้แต่ชุมเจ้าเลยนอนเทิงล่าชุมเจ้านะ
นอนเทิงแล้วจัดบอลจัดสีให้ทุกคนแล้ว ซึ่งมีแม่สองโต
มา
แม่กับแม่พ่อสองโต
โอ้ ให้จะนอนอยู่นอกพี่น่ะ
นอนเองแล้วนอน
เอ้าเป็นยังไงคือนอนอยู่นอก
อยากนอนมันไก่ในห้องไก่ลงห้องน้ำไง
โอ้ปูนหมดน่ะตุ
โดยว่าจะเห็ดหน้าบ้านอยู่
เห็ดแล้วเดี๋ยวไว้หลุดมันแข็งแน่
โดยอันเห็ดอยู่นี่พอปูนน้อยเห็ดกลางคืน ว่าจะส่งปูนมันหลวดนี่โฟมไปเป็นเลย เห็ดกลางคืน
โอ้ได้งามเลยเนาะ
มาวันนี้เปลี่ยนไปแล้วตู้เอิ้นว่าเฮือนไปตู้ล่ะ เปลี่ยนแล้วงามดอก
งาม
สี
สีแบบ
บ่คือหมู่
นิ่มนวลบานเย็น
สีหวานเย็น
สีเพิ่นเลือกให้เองไม่ขน้อ้ยเลือกบ่เป็นนะว่า
โอ ย
เออ
แนวขน้อยบ่เคยได้เหรอ
แม่น
ใครเป็นคนเลือก
ทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่
ทางผู้ใหญ่บ่
โดย
งามแล้วตู้เอ้ยนี่กะ
โอ้งามนะสีนี่
แม่นงาม
มันก็เบิ่งสบายหูสบายตาเนาะ
โดย
หักแล้วหาทางชีวิตเฮากับบ่ไล่เด้เนาะตู้เนาะ
ทางในกับ คักแล้วบาดนี้
ครบบ่ได้นะพื้นไฟ
โดย หาหกแล้วล่ะ
เฮือนคนอยู่มันก็แบบนี้แหละ เฮือนบ่เป็นคนอยู่แล้วบ่มีเครื่องของ มาเบิ่งทั้งพี่ตู้เครื่องปลูกเครื่องพังพี่
ทางสวนได้ท่าน ปลูกหยังแล้วตอนนี้
สวนกระโปดยัง
จากวิถีชีวิตเนาะ จากผู้รักผู้ใหญ่ซอย
ดำเนินการต่อ
ดำเนินการชีวิตจังใดแต่ใดนั่น
โปกน้ำ โปกน้ำก็ลกช้อนติดน้ำมันเหลืองเลยมันตายแล้วก็ช้อนติดแล้วก็สีเห็ดไฟ
นี่กั้นไก่บ่เนี่ยนะ
โดย
กันได้
มันอยู่บ่ซั่นนี่
อยู่กันนี่
อยู่ก็บ่อยู่ทางนี้บ่อยู่ทางนั้น
เอ้ามันหมากมันคือมีหลายอยู่คือตัดมัน
อันใด
ทั้งหมากทั้งดอกเนาะ
สร้างออกมันเป็นเนี่ยเขาเนี่ยมันจะพ่นแล้วมันเห็นแต่
โอ้มัน
เรามันบ่มีราคาหรอวะ
หลังคา
เออ
ขาย5,000ยังบ่มีคนซื้อ
นั่นแหละ
อืม
แล้วก็ว่างเลยตอนพระสร้างมาที่กะโลดินี่ตัวนี้แหละบ่พาให้ใส่อยู่
ถั่ว
หมุดแดง
แม น กูจัน
หมุดอังลิ้นบันเขาเอิ้นเนาะ
แม่
แต่มันเป็นหยัง
มันกูดบัดนี้
โอ
มันขึ้น้เด้
โอ้แม่นนะแต่มันหมดตัวนี้ขึ้นนะ
เจ้าต้องนั่นตู้เอ้ย
ได้บัด
ไอ้ ยาขีดเฮานะเจ้าทุบใส่ขวดน้ำ
เทน้ำ
แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วก็เขย่าให้มันแตกแล้วเจ้าจะมาบีบ
โรย
ตัวนี้เลยนี่อันตรายนะกับตัวดำๆมันเป็นเพี้ย
ใส่ บ่เจ้าฮดนี่ก็ได้นี่
บ่ยาขานั่นก็มีอยู่ยาฉีดนั่นน่ะ
ว่าเฮากันไว้ก่อนเด้
นี่แหละ
มันขึ้นเนาะ
แม่นนะมันขึ้นถ้ามันได้ขึ้นแล้วมันก็สิแบบนี้แหละนี่
แบบนี้เลย
กูด
ว้านี่ดอกแค่นี่
โปกยังกระโดด
แม่นนะโธ่กะ
เนี่ย มันก็ได้กินแล้วนี่
มาตอน โดยได้กินลายเสือเลยนะ
คักแล้วมานี่เนาะ
คัก
มะเขือก็เก็บออกเวิดมะเขือก็ได้มันสิสุกเก็บออก
นี่จะก็ได้หนึ่งแล้วนี่ หนึ่งดอกแค่
โอ้
อ้าวต้นกล้วยนี่ปลูกต้นได้บ่ใหญ่ไว้แท้
ปลูกวังนี่วังเดือน7บ่ เป็น7เดือน
โอ้
มันก็
หน่อไม้พวกนี้
บ่อย่างงามปานใด
เห็นบ่
หืม
หน่อไม้นะ
อ้าวลมแม่
<laughs> หากหดแล้ว
อ้าวโต
เนาะ
เอาเสียมมาเสียมมา
โอ
ได้ซับได้นอนหนึ่งวัน
้ หน่อไม้หยังนี่เรียกน้อง
ทำไมเลี้ยงน้องตัวนี้ฮะ
โอ้คักเนาะ
คือซับไว้เถอะตุ
อัน จะแกง
<laughs> อยากลองเลย
โอ้
คักเลยคักเลย
ขึ้นเลยทำนี่เป็นรอเลยเนาะ
โดย
แม่น
แล้วก็ หน่อไม้อันนี้ก็ได้สองเสือ สามเสือได้แกง
ที่กลัวปลูกเนาะ
โดย ตัวนี้ยังท่านขึ้นนอตัวนี้
อืม
ตัวนั้นขึ้นแล้วพอมันขึ้นแล้ว
นั่น
ขึ้นนอกบ่ตอนนั้นนะ
ขึ้นนอแล้วเด่น
ไปเบิ่งไป
หักวิทย์แล้ว ปล่อยกันเลยแบบ ปล่อยเอาลำขึ้นก่อนนี่ได้ตัวนี้ห้าก็ขึ้นนี่เลย
โอ
โอ้้ปล่อยให้มันอันนั้นก่อนปล่อยให้มีลำมีนั่นก่อน
นี่ไม่ยังตู้ตัวนี้
น้ำไม้ ชั้นสูงเลย
มันสูงคือหยัง
เอาหน่อไม้อันไผ่
นี่ ใหญ่ๆเลย
ไม่ไผ่บานบ่
บานนั่นเด้
แม่น
ที่ขุดอะไรบ่
แม่นคล้ายๆ ตัวนั้นหน่อไม้บง
โอ้ย
หน่อไม้บงเออ
แฟนเบิดเลยเนาะมาบัด
โดย
คักแล้วหน่อไม้อันคนอันนี้
ยังเหลือแต่ต้นเข่งอยู่นะที่เพิ่นยังบ่ลงเนาะ
คนนั่นนะ
นั่นแหละ เพิ่นก็จะลงให้เจ้ายามใด
พอเอาต้นเข่งออกนี่ยังคัก
แม่น
มีตู้
มัน
ได้ต้นได้งาไม้ไม่ให้ทานอีก
<laughs> ตัวยามลมอะไรก็จะยาน
มันแบบแต่ว่าบ่เทิงเอาเฮือนเจ้าตู้
บ่ถึงดอก
โอ้ คิดอย่าง
แต่ว่าสิมาฮอดแต่หัวนั่นแหละ
มันแห้งโพด นั่นแหละ
นั่นก็มันก็เหนียวได้ไหมนี่นั้นบ่ฮักง่ายดอก
โอ้มันหักลงหัว น้อยน้อยตะกี้มักนอนแล้วก็นอนก็มักไปจุดนั้น
นอนอยู่บ่
คนมาลงเห็นเหตุผลมาลงห่วย
มันห่มมันเย็นเนาะอยู่เนาะ
บ่กล้าเลย
<laughs> บ่กล้าเลยแล้วบัดนี้
คนละนายนี่หมักแปบอยู่นี่บัดนั่นเนาะบัดตายเลย
นั่นแหละก็คอกหมดนั่นแหละ คดเงา
ไอ้นั่นเลยเด้มันปลูกมันนั่นใหม่แล้วมันหักมันแก่เลย
ปลูกใหม่ก็ดีเลย มันก็ได้ชมกลุ่มปลูกมันอยู่นั่น
ปลูกอยู่ในกลางบ่เฮ็ดข้างเอาบัดนี้เนาะ
ปลูกเป็นยำไม้ นั่นแหละไปเก็บข้าง
ถ้าตัวที่แม่ตู้เอาไปขายได้ช่วงนี้นะมีเอายังไม่ไปขายได้
ยังบ่ทันได้ตอนนี้
ตัวที่ไข่ก็ยังนั่นเนาะ
มะเขือมะทั่วไปซั่นเนาะ
ยังหัวจะไข่หัวจะไข่ได้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้ถอนออกนี่ตรงยางนี้
หมักถั่วกับพอดีกระเทิน
โดย
แม่น
พอดีให้ลูกหลานปิด
ลูกหลานก็บริสุทธิ์นี่ มี สองจุดได้ขึ้น เก็บยำเบิ้งล่ะ
เอา
ย่าลงตู้เอง
ปล่อยไว้แล้วโอ้พุ่นน่ะพุ่นก็เนาะหน่อไม้ก็ออกเลยที่รู้สลำอยู่พุ่นน่ะ
ตัวนี้ได้ออกดุ
ตู้คูนดินคูนขี้ดินขึ้นอะไรตู้
เอ อ
คูนอยู่ไก่ไก่มัน
เอ้ย
ใกล้ซะเนาะ
ตาย โดย
ต้องคูณเอาแนวอืบไว้
อันนี้หน่อไม้ยังตัวนี้
ไม่เสียงไพ่
มันไผ่บ่นี่
โดย
โอ
เออ้พุ่น
นะ นะไม่ได้
แบบว่าเฮาคูณแล้วรดน้ำบัดนี้
กำลังเกิดขึ้นลายใช่ไหมคูณขึ้นในลาย
คูนขึ้นแล้วตอนหนึ่งหันไก่สะ
คูณแล้วเอาอันนั้นมาอืบไว้หน่อย มันจังขึ้นเนาะ
อ๋อ แม่น
โดย
ใจคูณขึ้นในลายนี่เจ้าดิ กินได้ตลอดปีนี่
รดน้ำตลอดโอ้แม่นนะ
โดย
เก่งพอได้แก้ไขได้หนึ่งนะใหม่ๆนี่
ที่วันขึ้นลำ
นะอ๋อละตู้ก็รอกำลังขึ้นนะใกล้สระเลย
นั่นแหละ
สองนอพู
อันมันหลายหลายก็เลยตัดอันออก
เขาเอาดินใส่แล้วเขาก็เอาสลามอึบไว้หน่อยใกล้สระ
ขึ้นลาย ไปเอาใหม่แล้วมานอนนอน
บริมาตะลนแถบนี้มาวันนี้เปลี่ยนแปลงลาย
โดย
เนาะ
ชีวิตของแม่ตู้ก็ยังปลูกผังคือเก่า
โดย
ดีใจน้ำเลยเนาะเพราะว่าวิถีชีวิต
ดีแล้ว ดีแล้ว
โดย
มีอาชีพ อ๋อพอได้เลี้ยงซื้อเกลือเป็กนัว
โดย
แม่น
จำบ่เฮ็ดบ่หายังบ่ได้ นี่หันขายยามใด
ขายจะปลูกเก่เนี่ยหัวจะเก็บหรือว่าชินสิมาเนี่ย
ในวันธาตุเพิ่นบ่รับซื้อบ่
ก็บ่ได้ถาม
เออเพราะว่าอยู่หั่นช่วงสิซื้อแท้เพิ่น
บ่ได้คันมาเบงเนาะ
แม่น เพิ่นเฮ็ดขันเบงวันศีล
ที่คันมาเบงมันสินมันหยัง คือว่าเราเฮืองนี่10,000 5,000ก็บ่หลายยาม
นั่นแหละ
แม่น
นี่นะ
แม่น
โลหนึ่ง 10,000ดอกหน่อยถามในตลาดใหญ่
เพราะ โลนึงก็ถุงยางหูแล้วเนาะ
แม่น
ไม่ใช่โลนึง
เพื่อจะได้โลหนึงนี่ก็เก็บ
โดย
เกือบบ่ได้อันสองต้นนี่
จนจากเบิดพุ่นแล้วนี่เออ
สองต้นสามต้นพุ่นแหละ ไปเบิ่งอ้อมๆเฮือนมาตู้ก่อน
ปลูกงาม
แข้งนี่หน่อยได้กินยอดแล้วนี่
โดยอาจจะได้สองสามกก
ไปได้ไปได้หนาวอ่ะ ฮะหนาวอ่ะ มะนาว
ไป
กอดได้ค่ะ
ลุยขึ้นมันนาขึ้นหยัง ขึ้นพื้น
ขึ้นพื้นนี่ไส
อยู่สวนเขานี่แหละอยู่พวกน้องเตาคนบอลก็เจ้าเบิกใหม่
อืม
ของน้ำของในก็มี
เนอ
กระโหลกกระโหล
ไปรอเบิ่งก่อนหน่อยๆรอเบิ่งเฮือนงามก่อน งามแล้วคักแล้วบัดนี้เนาะ
บอกยังมันน้อยเฮ็ดยังหวานนี่บอกชวน
โดยจังว่าแหละมันบอกว่าได้
อ้าวบ่ต้องมีพูดเมื่อถิ่มมาชวนแน่
นั่นแหละ
แม่นนั่นแหละนี่หมากขาวมันนี่
น้อยว่าจะเอาอันนี้แหละมาเห็นไปที่ว่าพอบังแน่ว่ะ
ฮะ
ที่เราจะเอา
ตะกี้น่ะบ่
โดย
โอ้
เออบัดนี้เลยงามเลยบัดนี้
ได้งามเลยบัดนี้
โอ้ เนาะ
งามแล
ที่ได้ก็ยาวว่างามก็ตามว่าสิเห็ดจังซี่ว่าพอบังเด้
้ว
พอมันมีไม้พนักบังแน่เนาะ
แม่น แต่ว่าสมมติว่ามีหยังแปลว่าเฮาลบประทันเด้ หมูขึ้นหอดเฮาก่อนเด้บัดนี้อันนี้เพื่อหมูขึ้นหอดสมมติไว้
แม่น เพื่อหมู่บืดมืออย่างแน่เนาะ
โดย
เฮาก็แล่นเข้าในเฮือนแล้วบัดนี้
โดย
<laughs> เออ
วางแผนไว้
แม่น
งามแล้วนี่เจาะนี่ไว้อีกเนาะ
โดย
แต่แบบเพื่อน้ำเด้
โดยสร้างและเจาะให้เฮ็ดให้
เดี๋ยวนะ
แม่นแล้วต้องจ่อไปสิแหล้วน้ำเพื่อน้ำไหลลง
แต่ว่าพอฝนตกลมนี่เปียกหมดแล้วแถวนอก
เออมันกับปกติตู้เอ้ยมันอยู่นอกสินะ
โดย
อยู่เฮือนไผก็คือกันถ้าฝนตกเนาะ
เออ
ถ้าให้กันเลยบัดยังกระเต็กบัดนี้ฮ้อนบัดนี้
นี่
บ่กั้นนะแบบนี้แหละ
แม่น
ตะกี้เขาหน่อยว่าสิเฮ็ดกันเลยก็ขึ้นละ
ขี้ไล่ตู้เอ้ยเฮ็ดหันเฮาบ่มีหม้องอยู่
กั้นไปไหน
กันแล้วก็ก่อขึ้น
กันก็
โอ
สุดเลย้
ย
แล้ว
ซะเพิ่นก็เว้นอันสิเวียงไว้นั่งดินแล้วอะ
มา แล้วหอดมองนี่แล้วยุดว่ะคิดอยู่ในใจนะ
เออ หมดเลยเฮือนงามเจ้า
ก็ได้
เนาะ
บ่มีหม้องแยงเลยบาดนี้
ไปส่งจักไปส่งใดเลยแหละบัดนี้
แม่น
ก็เลยแล้วเพิ่นก็เอาตัวนี้มาให้บาทเนี่ย หมกขอบใจละลายกับเพิ่นว่ะ
เนาะ
คักเลยเนาะ
โดย
ไปแล้วสำนีงามแหละ กี่วางแผนตะกี้หันว่าซิโก้ซองห้องนี่ก็ขึ้น
โดย โดย ก็งามพยายามที่ได้ก็ตามมา
เสียเองเลย
เสร็จเอง
โอ้ ตอนที่ว่ายังบ่มีลูกติ้งว่า
ยังบ่มีตัวนี้
ยังมีตัวนี้ตัวนี้วันนี้มีตัวนี้แหละพอละชุดใจแล้วบัดนี้
โดย เสียใจวันนี้
นอนก็สบาย
โดย
บ่มีอย่างแค่นิ่งเนี่ยเนาะ
โดย
เป็นได้เด็กสองคน ทำเย็นของเพิ่นเด็กน้อยสองคนนะ
เขาก็ไปซะแล้ว
ไปคุมือ
โดย
บ่ได้เป็นหวัดเป็นไอคือทั้งพุ่นบ่
เป็นหนึ่งงวดหนึ่งค่ะ
พุ่นอยาก ว่า
ทั้งบ้านเฮานั้นเข้าในเฮือนสามคนพ่อลูกจน2
ครอบครัวเนาะ
อาทิตย์
ในหมู่บ้านเฮานะว่าแล้วก็ในหมู่บ้านเฮานี่อยากว่า
หาชีวิตไว้ ในหมู่บ้านนี่เป็นไข่
กูครัวเฮือน
ถ้ามีหาคนก็เป็นไข่เบิดหาตัว
แม่น
เฮานี่หาสิไข่แน่เฮานี่เสียงแต่ว่ายังกะ
มันอยากไอเลยตอนนี้
ยัง แหม
ไอไอ้น้อยก็นอน
น้องพิงก็หากันมาเรียนมานี่ อัน2 อาทิตย์นี่แหละ
ไอแบบคันๆคอ
อาทิตย์ที่สอง
อาทิตย์ที่สองหาสิมาเฮียน
เออ ก็มาเรียนมื้อเดียว
มื้ออื่นก็พักอีกไง
โธ่ เอ้ยยังบ่ได้มาอยู่เอ้ยบิว
ลูกว่าเตียงยังหยุด 2 อาทิตย์อะ
แม่น
เดี๋ยว
พอๆกันเลย
พอกัน ดีใจน้ำแล้วตู้เอ้ยบัดนี้จำเฮากะจะได้คิดฮอดคิดถึงอย่ามาแถวนี้ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายาม
โดย โดย
สิมาแวะอยู่เนาะ
เบิ่งเครื่องปลูกเครื่องพัง
โดย
คือเก่า นะ นี่มันก็นั่นแหละเดี๋ยวมาตรงนี้ไปเอาขนมมาไว้ให้ทั้งลูกๆเด้
เนาะ
ศพหนึ่งเด้อ
ก็
ซื้อขนมมาไว้ฝาก
ขอบใจละลายบนคำบนโซ่
โดย
กำลังใจเนาะ
แม่นคือเก่าอันแหละกินฮอดกินถึงคือเขาบอกตอนนั้นแหละ
โดย โดย
หลังจากสั่งเฮือนสั่งซานแล้วกะเข้ามาอยู่
โดย
กะบ่ได้ป้าบ่ได้ทิมกะเข้ามาคู่มือก็เป็นไปบ่ได้บัดนี้
โดย โดย
กะสิดนๆเข้ามาคือแบบนี้แหละเวลามาทางนี้กะแวะเข้ามาเยี่ยมมายามถามทักทาย
โดย
กินข้าวกับหยังปลูกเครื่องผักเครื่องพังมีหยังแน่ ตัวใดอยากได้ก็ขอตัวใดบ่อยากได้คือปกติก็บ่เอา <laughs> มัน เอาเมื่อกินบ่ได้มันห่าวเลย ตะกี้โอ้ยมาทางนี้นี่เอาหมากนี่เรามากินคู่มื้อ
โต๊ะ โดยโต๊ะช้อนขึ้นก็มีคันเอาหมากมันออกนี่ตัวว่า หมาก
มันสิเป็นตลอดจังเนาะตู้เนาะ
โดย
หมักถั่วแฮหรือว่าหมักกระแตบ เดี๋ยวกับมะม่วงนี่นะนี่รักษาไว้ดีตู้เอ้ย
งัวแล้วบัดนี้เปิดตู้ถาให้ช่างเขามางัวเขาก่อนบัด
สั่งมาให้ตัวนั้นนะบ่
เรียบร้อย โดย
อ๋อ
หมดว่าความงาม
โดย
แย่งคู่มือวะความกำลังงามขึ้น
แล้วอันนี้ ตอนนี้ ก็มีอยู่คนเขามาเยี่ยมมายามรนๆนะเนาะตู้เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
กินฮอดกินเทิง
เตียงก็มาเสนึง บุญก็มาเสนึง มาเว ก็หมกขอบใจกันกับเพิ่นหลาย
ลุงเพิ่มบ่มื้อน่ะ
เพิ่มแม่น
เพิ่นว่าเพิ่นพ่อเฮาแล้วเพิ่นว่าแวะไปดินน้ำน้องส้มโอเพิ่นน่ะ
เลย
มาไปวันนี้โป้น้องๆเพิ่นล่ะเฮือนน้องส้มโองามแล้วบัดนี้เพิ่นน่ะ อ๋องามแล้วอ่ะ
บ่เลือกบ่เป็นเพิ่นว่าให้เลือกเพิ่นว่าให้ถามเจ้าของเฮือนบ่เป็นเลือกว่าเลือกว่า
ทางสนวนเพิ่นให้เลือกบ่
โดยทั้งผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้เลือกเองใจ
ไว้ ต้อนลูก
โอ้ยไว้ให้ทางลูกๆเด้อ
โดย
นะฮะตัวไอ้ ไปเนาะมาทางนี้ก่อน มันนี่ก็สิได้จักโลอันนี้
จังว่า ได้ 50-60 แล้ว
โฮมไว้นะ
มันเป็นหัวน้อยเนาะ
เป็นหัวหน่อยเด้เพิ่นขี้คร้านเก็บ
โอ
ตั้งแต่กี้ไปขุดมั้นก็กองเมียนอยู่นี่บัดนี้
โอ้ตัวเพิ่นมันไอ้นั่นน่ะเฮาก็มานั่นบ่
เพิ่นบ่เอาแล้วมาผ่าน
โดย
เดี๋ยวสิได้จักโลจักหยังก็ยังบ่ฮู้
โดย
ตัวนี้
เดี๋ยวสิไปหาลำเบิ่งพอได้เติมใส่กันนะ
ก็เลยนั่นเนาะมัน
โดย โตหมองสมโอขุดแหละมันสว่างนะ กับตูนพังดินอยู่แล้วเขาบ่ขุด
เพิ่นบ่ขุดเอา
โดย
ตัวนี้ได้สาวขึ้นได้หัวใหญ่ให้ตุ
มันว่าสิเลือกเม็นมกว่ะ
โอ
อ๋อ
้ กินได้บ่
ได้นะตัวมันหัวแดงเลย
ได้มันอันนี้ก็กินได้คือกัน
เดี๋ยวกินนะเมา อันนี้คือเอาไปทางอื่นนี่ตุเดี๋ยวเตะลูกหลานเตะได้นี่
นั่นแหละ พอสิเก็บอยู่ว่าโอ้ยโอ้ว่าบ่ได้ติดกะโลว่ะ
หืม
บ่ได้ติดกะโลกะโลนี่ไม่เห็นได้หยังเพิ่นว่าได้
<laughs>
เวลาเฮาเทแล้วเฮาติดไปว่าเอองามได้หยังเพิ่นว่าได้
แม่ซับบ่เอาวางไว้บ่
โดย สว่างไว้
แม่นแหละ
โดย
เศษมันนี่
เอาไว้นะ
เอาไว้ ลูกหลานแล้วลูกหลานก็ใหญ่เลย
อืมบัด
โดย
มันมีเห็นบนเทมันยังไปสักคือซั่นก็ถิ่มวางไว้วางไว้ก็
โดย นั่นแหละ
อันนั้นคือกัน
แม่น
ตัวบ่
ก็งาม
แม่น
คือเขาเทแบบนี้เขาวางเศษมันวางไว้วางไว้ ให้เป็นรูปร่าง
สองสอบมันโป๊ะยังก็ครบมาแล้วนะมีแต่กระโดดเสียไปที่ลงไปที่นะ
อืม
มันพอ
ทรายก็ยังเดือเนาะ
โดย
แม่น
ทรายก็ยังเดือลาย
ใส่รถหนึ่งได้มาตอนนะตอนนั้น
มันติดกระโลนี่บ่ เดือบัดนี้
โดย
เพราะว่าเฮือนของแม่ตู้นี่เราได้ช่วงแอว
แม่น
เนาะ
ตรง
ได้
เอวสูง
เดี๋ยวแต่ส่ง
แอวสูง
เออ
ส่งแอว <laughs> แอวสูง
เอวสูงเวลามันเดียวมาแล้วมันเบิ่งเห็นไกลมันงามมันอันสูงเลย
แม่น แอวสูงเด้ได้ส่งแอวเพราะว่าดินของเจ้ามันเสมอเด้
มันสูง
ดินสูง เดี๋ยวเราตั้งบ้านเนี่ยมันก็จะได้ส่งแอวเพิ่นเอิ้น
อืม
ส่งแอวอะไรแล้วอะ <laughs> ไปเถอะตู้เอ้ย บอกทั้งลูกๆเด้อมาเยี่ยมมายามโดยีมากินฮอดกินเถิงคือเก่าแหละ
โดย สบายด โดย
บ่ได้ป้าบ่ได้ทิม
นอดกับขึ้นฮอดคือกันแหละ
มาทางนี้ก็ มาเยี่ยมมายาม
โดย
โดย ป้าเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อให้พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทั้งเรือนของน้องส้มโอไว้พ่อทั้งลูกๆมานี่เพิ่นไปเรียนได้
อ๋อไปตู้พุ่นหามาอันโศกอันนั้นมานั่น
คิดว่าบ่ต้องมีท่วงไปสั่งตก
มุดเด้
แล้วมุด
แม่น
อ่ะเนาะไปแล้วคลิปนี้สบายดีเด้อ
ซื้อบาง